ช่อง krunan Channel นะครับ ซึ่งคุณครูได้สอนนักเรียนไว้หลายวิชาหลายระดับชั้นนะลูกนะ ตั้งแต่ชั้นป .สี่ เลยนะครับ Incredible English สี่ นะครับสำหรับชั้นป .สี่ แล้วก็ชื่อหนังสือเหมือนกันนี้นะครับ คือ New อ่า New Say Hello ห้า นะครับของชั้นป .ห้า แล้วก็ New Say Hello หก ของชั้นป .หก มาเรียนกันต่อนะครับในหน้าที่ สามสิบแปด ของ Say Hello หก นะครับซึ่งเป็นหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ หนังสือนี้เป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะครับนะในส่วนของ Workbook นะครับ ก็มาเรียนหน้า สามสิบแปด กันต่อเลยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย คำสั่งนะครับหน้าที่ สามสิบแปด นี้ก็คือนะครับ draw นะครับ ให้วาดนะครับ and ให้ write ให้เขียนนะครับ about เกี่ยวกับนะครับ and animals นะครับเกี่ยวกับสัตว์ from the list จาก รายการข้างล่างนะครับ list แปลว่ารายการนะครับ ข้างล่างนี่คุณครูใส่เข้ามาเฉยๆนะครับ ข้างล่างคือเขาให้มานะครับเขาให้คำว่า camel นะครับ ซึ่งแปลว่าอูฐนะครับ แล้วก็หมีโคอาล่านะครับ แล้วก็เพนกวินนะครับ นกเพนกวิน ก็นักเรียนนะครับนะวาดรูปหรือเอารูปมาติดก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ให้เขียนประโยคอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับสัตว์เหล่านั้นนะครับ คุณครูก็แต่งเป็นประโยคให้ว่าอย่างนี้นะครับนะ ประโยคแรกก็คือ this is a camel นะครับ แปลว่านี่คืออูฐนะครับ this is a camel นะครับ นี่คืออูฐ นะครับ ประโยคที่สองก็ it can นะครับ live in the desert นะครับอ่านว่า desert นะครับ แปลว่าทะเลทรายนะครับ แปลว่ามันสามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายนะครับ เพราะมันทนความร้อนได้ ได้เยอะนะครับ อูฐเนี่ยเขามักจะ ใช้เป็นพาหนะขี่ข้ามทะเลทรายนะครับนะ Its food นะครับ its เติม s นะครับ แปลว่าของมันนะครับ its food แปลว่าอาหารของมัน is คือนะครับ คือพืชต่างๆนะครับ อาหารของมันคือพืชต่างๆ อันนี้คือประโยคที่คุณครูอภินันท์แต่งขึ้นมาเองนะครับลูกนะ แต่งให้เป็นตัวอย่าง ลูกจะแต่งให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่คุณครูรีบนะครับนะช่วงนี้ทำคลิปออกมาให้เยอะนะครับนะ วันนี้ก็ทำออกมาสิบกว่าคลิปนะครับ ก็เลยเขียนประโยคให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะ ลูกเขียนให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ข้อที่สองนี่หมีโคอาล่านะครับ คุณครูก็แต่งให้ว่า this is a koala นะครับ นี่คือหมีโคอาล่านะครับ It can sleep for a long time นะครับ มันสามารถนอนได้เป็นเวลานานนะครับ sleep แปลว่านอน It eats นะครับ plants มันก็กินพืชนะครับนะ กินพืชเป็นอาหาร It is a herbivore อันนี้ศัพท์นี้นะครับ เป็นศัพท์ใหม่นะครับ แต่ว่าก็ใช้เรียนอยู่ในระดับชั้นปป ห้า ป หก นี่แหละนะครับนะ herbivore นะครับ แปลว่าสัตว์กินพืชนะครับนะแล้วคุณครูก็แถมคำศัพท์ให้อีกคำศัพท์หนึ่งครับถ้าสัตว์นั้นเป็นสัตว์ที่กินเนื้อนะครับ เขาจะเรียกว่า car carnivore นะครับ carnivore ลูกพยายามจำนะ car ขึ้นต้นด้วยคำว่า car คือรถยนต์เนี่ยนะครับ แล้วใส่คำว่า nivore เข้าไปกับ her ที่แปลว่าหล่อนนะครับ herbivore ถ้า her นี่ herbi นะครับ herbivore ถ้า car ก็ carnivore หัดจำอย่างนี้นะครับลูกนะถ้าศัพท์ไหนยากๆนะให้จำคำว่า her ที่แปลว่าหล่อนและ herbivore herbivore นะครับสัตว์กินพืช carnivore นะครับสัตว์กินเนื้อนะครับ หัดจำศัพท์อย่างนี้นะลูก นี่คือนกเพนกวินนะครับ This is a penguin นะครับ It is a bird but it can't fly นะครับ นกเพนกวินมันเป็นนกนะครับ มันเป็นนก แต่ it can't fly นะครับ มันไม่สามารถบินได้นะครับนะ ลูกจะอธิบายเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ It lives นะครับเติม s นะเพราะประธานเอกพจน์นะครับ In the cold weather นะครับ cold weather ก็แปลว่าสภาพอากาศที่หนาวนะครับ มันชอบอาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่หนาว นี่คือตัวอย่างประโยคที่คุณครูอภินันท์แต่งให้นะครับนะ นักเรียนจะแต่งให้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ ดีเลยนะครับนะ โอเค ก็จบหน้า สามสิบแปด ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.